สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ ครับมื้อนี้แรงนี้อนันต์ทั่วกับผ้าพ่อแม่เอื้อยน้องผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับบัดนี้ มีแต่แม่งามๆเด้อครับตามที่เห็นอยู่นี่เนาะครับเนาะนี่ ครับ หรือท่านไหนมีแล้วแต่ว่าอยากจะไปเลี้ยงเพิ่มอีก อ่ะเบอร์ผมขึ้นไปทาเด้อพี่น้องเด้อเห็นตัวใดมักตัวใดก็โทรมาเลยนะครับเนาะเอาพิกัดมื้อนี้อยู่ที่บ้านข้ามมาไม้ ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับงัวโอ้เขาทาครับมื้อนี้ โอ้งามครับงามงาม เอาครับมื้อนี้ มาหา เจ้าของเพิ่น ไปพบพ่อเจ้าของเพิ่นซะก่อนนะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หมอเต๋นะครับเนาะ
ครับหมอตีครับ
อ่าหมอเต๋อยู่ทำงานอยู่น้ำไม่ไหนครับ
อยู่นะไม่บัญชีทางการทละผมครับผม
โอ้เฮ็ดงานอยู่หันเนาะ
ครับ
มื้อนี้ เพิ่นมีงัว งามๆมาฝากพี่น้องเด้อครับเนาะ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเวลาเบิ่งแม่แรกตัวแรกเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลักษณะสีแดงจึงครึ่งนะครับขอบหูดำขอบตาดำ หน้าขาดำ แม่นี่เป็นงัวท้องงัวสาวจังไดครับ
เป็นง่วน ท้องซีไว้ครับสี่เดือน
โอ้งัวทับไป
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองลูกในท้องสี่ว่ายศูนย์กับหกเนาะ
ครับ
อ่ะขอเบิ่งตัวทับนะครับ อ่านี่ได้ครับแม่นี่ทับอันนี้ไว้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สี่ บ ศูนย์ เก้า หกครับพอพันดัง ของย่างคักแล้วนี่ จากโชคนินมิตรฟาร์มนะครับมาเบิ่งมือทับนะครับเนาะ สิบห้าพฤษภาคมหกสี่ครับ มือกำหนดคลอดพันกำหนดไว้วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกห้า กับปีใหม่เดือนที่สองปีใหม่เนาะ พี่น้องรุ่นเอาเลยนะครับว่าเป็นตัวแม่ตัวผู้ครับ <coughs> บัดนี้แม่นี่เฮ้าห้องไว้เท่าไหร่เนาะครับนี่
อ่าเปิดหกสิบสองครับผม
โอ้แม่นี่ เปิดไว้หกสิบสอง ท่านตรวจท่านล่วงเบิ่งไปครับ
เรียบร้อยครับมีคลิปมีหยังครบเบิดแล้วครับ
โอ้แม่นี่รับประกันทองเลยเนาะ
รับประกันทองครับผม
อืมอ่ะครับแม่นี่ รับประกันทองครับนี่
ครับต่อรองเลยครับว่าไงครับ
เป็นงวดลูกที่สองเนาะ
ครับลูกที่สองครับ
โอ้สวยครับลำตัวดีโอ้เครื่องมาคักมาเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผ้ายางเบิ่งกันนะครับเนาะ เครื่องเต็มเปี้ยเลยพี่น้อง อ่ะเป็นงวดที่ยืนสวยตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่ ได้สดนะครับได้สดอ่าได้เครื่องเต็มครับขอบตาขอบหู หน้าขา เบิ้งหลอกเบิ้งเรื่องคนนะครับ พูดครับนม โอเคครับ โอ้เครื่องดำงามครับนี่ล่ามเลิกนะครับไม่เครื่องสวยก็ขางามล่ำ ล่ำหางสวยนะครับเนาะ นี่ครับเป็นได้สดอยู่เด้อครับเนี่ยพี่น้องได้ไปกะ ไปรุ่นเอาตัวแม่ตัวผู้ตลาดในทองเนาะตัวนี้รับประกันทองได้พี่น้อง
ครับ
หนังหนา สีนี่มาครับสีมาแล้วสีมาจัดแล้วเนาะ สีมาแดงอ่ะก็คุณคุณดีเนาะ
ครับ
เปิดไปอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
หกสิบสองครับผมต่อรองได้
หกหมื่นสองโอ้เป็นตาต่อเอาพี่น้อง แม่นี่ ท่านใดที่มองหางัวเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ขายเด้อครับเด้อ เกษตรกรบ้านเฮาเยื่อมเอื้อมถึงนี่ครับนี่
ราคานี่เราพอได้ครับ
สวยครับสวยราคานี่ถือว่า พ่อต่อเอาพ่อต่อเอา ผู้ใดที่มองหางัวทรงนี้อยู่เด้อครับนี่ราคาสำนีครับนี่ หกหมื่นสองรับประกันทอง ทองซีไว้ในทอง ลูกซีไว้ในทองครับลูกตัวที่สองก็ถือว่าได้สดเนาะพี่น้องเนาะ ได้สด ยกดีครับยกดี บรรทายปันหมู ยกดีครับบึตื่นกล่องผมจักหน่อยเนาะ
ครับ
กล่องสี่เกแดเกแดให้ตื่นนี่ครับนี่
ทันสมัย
ถือว่ายกดีได้ไหมนี่พหน้าตาครับอาหนาดอกนู่นมีเขาเขาดอจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่เขาดอดอจักหน่อยครับเป็นงวดลูกสองเองครับในทองเนาะ
ครับ
อ่ะครับท่านที่มองหาทรงงามๆแบบนี้ครับนี่ แม่บอกแม่คอกแม่คายครับ ซื้อไปเอานอเอาแนวมันเด้อครับสวยๆจังสิ บันลูกแจกหลานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าครับบัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวที่สองครับเนาะ มาเบิ่งตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็สิพาพามาจักหน่อยเดียวเนาะ
ครับ
หูเพียงปากครับคลิปหูดำ
ขอโทษ เนี่ย
บ่ไกลมันกันหรอกครับ
<laughs>
มันจะตื่นคนจักหน่อยตื่นผมจักหน่อยเด้อครับนี่ อ่าตัวนี้ความสูงก็สิอยู่ร้อย มีสี่สิบห้าเนาะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
วัดแล้วบ่
วัดแล้วครับผม
สิโอ้ลืมถามตัวหันตัวหันร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองนะครับแม่ม่านตัวหันแม่นี่ท่านทองท่านหยังไปครับนี่
เอ่อท้องนะครับ
แม่นี่ท้องแล้ว
ท้องสามเดือนครับ
ท้องสามเดือน
ปีศาจแดง
ท้องกับปีศาจแดง บันนี้ท้องไหนครับในท้องลูกใด
ท้องที่สองครับผม
โอ้ลูกที่สองในท้อง เอาครับแม่นี่โค้งสางสูงไงเด้อครับบันนี้ โค้งสางไงสีแดง เพิ่นทับ ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์นี่ครับเอาเบิ่งหมูมือทับด้วยครับเนาะ ทับไว้วันที่สิบแปดมิถุนายนหกสี่ครับกำหนดคลอดกำหนดไว้ที่วันที่ยี่สิบเจ็ด มีนาคมหกห้าเดือนสามปีหน้านะครับนี่ มีใบมีเบือมีหลอดสุดโตนะครับสองตัวที่ผ่านมานี่ตัวนี้ก็มีใบมีเบือมีหลอดมีเบือหมอโทษครับมีเบือหมอไอ้ทับพี่น้องสามารถโทรเช็คสอบถามได้ครับเนาะ อ่ะปีศาจแดงครับลูกที่สองลูกที่สองคือกันครับนี่ทองครับ แม่นี่ก็โค้งสร้างสูงร้อยสี่สิบ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดความสูงนะครับเนาะ คลิปหูดำ ใส่กำไลขา มันกระสินตื่นๆผมจังน้อยนะครับมันเห็นนั่น <laughs> กล้องเนี่ยโอ้เครื่องดำล่ามครับนี่ครับ เครื่องดำเปี้ยเลยครับแม่หันดำคักกว่านี้นะครับตัวนี้สูงกว่าแม่หันน้อยนึงเนาะ สีไล่ๆกันนะครับสีแดงไล่ๆกัน โครงสร้างสูงไงครับแม่นี่เอาแม่พันแม่หนึ่งอีกเนาะครับเนาะ อีกแม่ง่วแม่ตัวหนึ่งครับที่ทับพอดีๆไว้ในท้องนะครับเนาะมื้อนี้มีสี่แม่นะครับพี่น้องมากแม่ใดนะครับเบอร์ขึ้นไปทาได้พี่น้องเด้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดหกสิบสองคือกันครับ
หกหมื่นสองคือกัน ตัวว่าหันก็หกหมื่นสองครับ <laughs> ตัวนี้ก็หกหมื่นสอง
เออ
บัดนี้อยู่ที่การตัดสินใจพี่น้องแล้วบัดนี้ มักแม่ใดครับเบิ่งการยืนอ่ายืนงามสุดตัวเลยครับบัดนี้ การยืนนำใจนำลางนะครับเนาะ นมสีเต่าบ่มีติ่งเนาะ
ก็มีเป็นไข่ๆก้อนเนื้อ
อ๋ออยู่อยู่นมมันบ่
ครับผม
อืมอ่าครับบ่แม่นปัญหามัน
แต่ว่าเป็นหยังเออลูกที่สองแล้ว
แข้งขาดีนะครับเล็บ บางหันลืมเบิ่งเล็บนะครับก็ดีครับเล็บโอเค เล็บสวยนะครับ เล็บสวยนมดี สูงร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดหน้าโหนกนุ่น เป็นงัวสดแม่หนึ่งครับอ่านี่ก็สดนิดนึงราคาเปิดไปอยู่ที่หกหมื่นสองโอ้เป็นตาต่ออยู่พี่น้อง หมอเต๋นะครับเนาะ
ครับ
เอามาต่อกับคุณหมอเต๋ด้วยครับเด้อ
<laughs>
วันนี้เป็นเบื้องตัวที่สามเลยนะครับเนาะ
ครับตัวผมเล็กเลยครับ
ตัวที่สามครับ เพิ่นนี่ แดงจึงคือกันครับ ประเภท ที่มาแดงเสียบตาเดี๋ยวนี้ แม่นี่เพิ่นท่านทับท่านหยังไปเนาะครับนี่
อันนี้เป็นท้องแรกครับ
โอ้บันนี้
เจ็ดเดือน
ท้องแรก ท้องเลยจักเดือนแล้วครับนี่
เจ็ดเดือนครับ
โอ้เจ็ดเดือนพะพี่น้อง เอา ทับยังไงครับในท้องนี่
มาทาดอครับ
มาทาดอนะครับโอ้ ท้องเจ็ดเดือนทับมาท่าดอไว้เอาครับเบิ่งมือทับก็น้องคอยถามราคาเนาะ นี่ครับมาทาดอครับพอพันแกรนแชมป์ นำเชือกจากบริฟาร์มครับโอ้แดงครับตัวนี้คุ้นเนาะ
ครับตัวนี้คุณครับ
เอ่อมือพันทับไปวันที่ห้าเดือนสองหกสี่ครับ กำหนดคลอดวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดหกสี่ โอ้ยใกล้แล้วตัวนี้
ใกล้แล้วครับ
อีกสองเดือน
เอาเป็นรุ่นน้องเลยครับ
โอ้พี่น้อง <laughs> เตรียมเลยครับซื้อไปเตรียมไปรุ่นเอาเลยว่าลูกไอ้ มาทาดอเลยหรือแม่นี่สิส่งลูกมาโก้พันไดครับ เพิ่นนี่ก็ลำโตยาวสูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
มีร้อยสี่สิบสี่โอ้กล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดเด้อครับเนี่ยกล้ามเนื้อกกขาครับ ฝ้อยหางครับมาเบิ่งกกหางไงไหมนี่กกหางไงฝ้อยหางสวย เบิ่งด้านหน้าครับขอบตาดำขอบหูดำ หน้าขาดำนะพี่น้องเนาะ ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับแม่นี่
หกสิบแปดครับผม
โอ้หกหมื่นแปด สวยครับแม่นี่สวย แล้วท่านหลายคนมองหาอยู่นะครับนี่ติดมาเต็มเลยครับเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นขอบตาไม่ว่าจะเป็นขอบหูหน้าขานะครับเนาะ เอาเอาว่างคนเลยครับว่างเลยเออครับนี่ มันก็สิตื่นๆผมเนี่ยจักน้อยทันละเนาะครับเนาะ สูงร้อยสี่สิบสี่เป็นบ่ก่อ
ครับผม
ร้อยสี่สิบสี่โอ้เขาทาไหมนี่ครับ พี่น้องสีมาเบิ่งตัวจริงครับสีสีเข้มกว่าในในจอเลยครับเพราะว่า ในจอนี่มันสีเข้ม คล้ายๆว่าบ่มีแสงแดดนะครับมันก็สิบ่แดงคักปานใดเนาะโอ้เพิ่นยางโชว์นะครับ ทกทื่นถอนนี่บ่มีเนาะ
บอครับบอมีครับรับประกันตำหนิได้ครับผม
อืม ทกทื่นถอนดูกสวงซอดดูกสวงสุดบ่มีครับแม่นี่ได้สดครับทับท่ามาดอพี่น้องซื้อไปบรรลุนเอาเด้อครับนี่ตัวนี้ จะให้ลูกแม่ลูกผู้สีงามซ้ำเลยครับทับเลือดร้อยไปสุดตัวครับสามตัวที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
ครับเรียบร้อยมีคลิปเบิดครับ
แม่นี่โอ้ มีคลิปการตรวจให้เบิ่งบ่เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องสามารถโทรมาโทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้เห็นบ่
ครับ
อ่าพี่น้องที่มักเนาะครับ สิเอากะโทรมาขอว่าขอคลิปการตรวจท้องแน่ว่าซั่น ก็สิส่งให้เบิ่งได้เนาะ
ครับ
นี่ครับแม่นี่สวยนะครับนี่เฟี้ยมสวย นม นมสาวนมสาวอยู่นะครับตุปูติปีได้สางน้ำนมแล้วครับสางน้ำนมแล้ว นั่นครับสางน้ำนมแล้ว มีนี่หางงามปะ ผมว่าเชิดหาง นะการเบิ่งเบิ่งการขยับตัวครับหางสวยครับ ลำหางตรง ลำหางตรงฝ้อยหางโอ้ยปานมา เนาะ แม่นี่งามครับฝ้อยหางงามอีหลีครับแม่นี่ฝ้อยหางปานมานี่ครับนี่ กีบเล็บกีบเท้าโอเคเลยครับ มันกะสีฝนช่วงนี้หนาฝนกะสีจืดๆเนี่ยจักหน่อยได้พี่น้อง <laughs> งัวกะสียาง อ่าตีนเพิ่นกะสิจมลงไปในตมแน่นิดหน่อยเนาะนี่ครับ ใส่กำไรขาอย่างดีหมดแล้วครับนี่ โอ้แม่นี่ได้สดเด้อครับแม่นี่ อนาคตไก่ทั้งสามตัวครับเอาพี่น้องเห็นเรามักตัวใดครับหนึ่งสองสาม ราคาบอกไว้ทุกตัวนะครับเนาะ บัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะครับไปเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับเนาะ โอ้แม่นี่หางงามอีหลีป่ะ หางไหม กกหางไงเฉิดงามครับคือมาไฟหางสวยดีแม่นี่เนาะนะ โอ้ไฟหางงามครับเต็นเนาะ
ครับ
เอาฟ้าวๆจองเลยนะครับตัวนี้ไฟหางงามอีหลีนะครับนะไปเบิ่งตัวสุดท้ายครับ บาทนี้มาเบิ่งตัวสุดท้ายท้ายสุดของมือนี้เนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่ หนาลึกตึดครับ ได้หนาได้เนื้อได้หนัง สีออก แดงแดงดำดำสีเม็ดบักตาลล่ะเนาะ ขันว่ากันดีๆเนาะสีเม็ดบักตาล หนาดำนะครับนี่เครื่องนี่มาเต็มเหมือนกันครับแม่นี่เครื่องขอบตาขอบหูหน้าขาดำ สถานภาพเพิ่นแบบใดครับนี่ท้องยังไง
อ๋อท้องแรกครับเจ็ดเดือนครับผม
โอ้พ่อท้องแรกอีกแล้วพี่น้องได้สดอีกแล้ว <laughs> ท้องแรก ท้องได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
เหลืออีกสองเดือน
ครับ
มีแต่งัวทองเลยมันนี่รับประกันมีมีมีวิดีโอการตรวจเนาะ
มีครับผมมีทุกตัวครับ
มีวิดีโอการตรวจรับประกันทองให้เรียบร้อยได้อพี่น้อง แม่นี่ก็งามหนาเนาะแม่นี่หนาเนาะอันแม่นี่ทับพอได้เลยครับ
นะครับ ครับกาเลสครับ เคเอฟ
โอ้มาเบิงครับบัดนี้ เคหกแปดครับเจ้ากาเล็ดครับ
เถาถึงน้ำกันเลย
อ่ะเบิงมือทับกุมภาพันธ์เนาะหกสี่เนาะ เพิ่นเขียนไว้ว่ากุมภาพันธ์หกสี่ กำหนดคลอดสิบห้าพฤศจิกาหกสี่ มกรากุมภา ทับ ต้นปี คลอดปลายปี เจ็ดเดือนพี่น้องน้ำเฮากะอีกสองเดือนเนาะ
อีกสองเดือนครับผม
ตุลาพฤศจิกานั่นไหม
ครับ
ได้รุ่นเลยครับรุ่นว่าเป็นตัวแม่ตัวผู้สีงามซ้ำแม่เพิ่นบ่เนาะ สีรอซ้ำพ่อเพิ่นบ่คันเป็นตัวผู้
ครับ
โอ้ผู้ใดได้ไปก็ให้ได้เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อให้ได้เป็นตัวแม่ให้มันแพร่มันพื้นเนาะปันลูกแจกหลานต่อไปตัวนี้ตั้งราคาไว้เท่าไหร่ครับ
หกสิบแปดที่กันครับ
อืมหกสิบแปดหกสิบแปดสองตัวเนาะ
ครับ
หกสิบแปดสองตัวหกสิบสี่สองตัว
หกสิบสองสองตัวครับ
โอ้หกสิบสองสองตัวหกสิบแปดสองตัว
ครับ
พี่น้องมักหกใด <laughs> ผมว่าราคานี่ น่ารักขนาดเลยครับ ง่วงมือนี่ ง่วงก็สวยครับราคาก็น่ารักครับสี่ตัวแม่ม่านรับประกันหมดรับประกันทองหมด แม่นี่ หนา ได้หนา ใกล้ขวดเราได้ครับนี่มาเบิ่งช่วงหางโอ้เครื่องเพชรดำล่ามครับ มันถ่ายสวยนะครับนี่กกหางไงครับ กกหางไงฝ้อยหางยังบ้านหอนเรียบร้อยด้วยครับ ฝ้อยหางสู่แม่บางหันบ่ได้นะครับนี่ฝ้อยหางนี่ แต่ว่าเนื้อหนังนี่ มาขังอยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นนี่หาบเนื้อหาบหนังมาฝากได้พี่น้องนี่หาบเนื้อหาบหนังมาฝากได้เนาะครับนี่ งัวกับคุ้นๆสุดโตอยู่ดอกครับแต่ว่าขันเห็นผมย่างไก่มันก็ ช่วงตื่นเอานมดีบ่มีติงเนาะแม่นี่เนาะ
บ่มีครับผม
นมดีบ่มีติงช่วงน้ำโอ้น้ำลางน้ำไตเพิ่นก็ยาวอาลาดอยู่ครับ เป็นงัว <coughs> แม่พันธุ์ใดนะครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่ขอกแม่ขายนะครับผู้ใดเงินบ่ถึง เจ็ดแปดหมื่นบ่ถึงแสนนี่ครับนี่ได้งัวงามๆไปเลี้ยงครับ มานี่ครับมานี่ครับ อันพี่น้องเห็นแล้วอยาก มาเบิ่งกับตัวจริง อยากมาจับมาบาย มาลูบมาค้ำ มาต่อร่องกันอยู่พี่ละ ก็มาได้เนาะ
ครับ
<coughs> ไปบ่ฮอดมาบ่ถือครับโทษถามเอานะพี่น้องเนาะ มาหาหมอ <coughs> หมอเตครับ
หมอเตครับ
เพิ่นมีง่วงงามให้พี่น้องสี่ตัวมื้อนี้นะครับเนาะเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับก็ขอให้รอๆสวยๆรวยๆเงินทองเหลือใส่อังถงนะครับพี่น้องเนาะช่วงสุดท้ายท้ายสุดนี้คุณหมอมีหยังฝาก ฟังให้พี่น้องครับบ่เนาะครับ
ก็ฝากติดตามอนันต์ออนทัวร์นี่แหละครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีชุดใหม่ๆจังสีมาตลอดนะครับส่วนมากสิเล่นแตังวัวทองนะครับ
อืม ครับครับครับ
ก็รับประกันตำหนิประกันทองอยู่แล้วมีคลิปมีหยังให้เบิดทุกโตนะครับผม
อืม ครับครับ
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับ
นี่คือการรับประกันเนาะ
ครับสราคากะอิหยังกะต่อรองกันได้บ่มีปัญหาครับ
อืม ห้องไว้นี่บ่แม่นเสียวเลย
ครับ
ก็ต่อได้
ครับกิน
ส่วนการสอบการส่งนี่ก็จะค่อยตกลงกันเนาะ
ครับครับ
อืม
อาจกันไปไกลก็สิซอยค่ารถค่าลานำคือกันครับผม
กะ อ๋อท่านออกไกลอีหลีก็ซอยค่ารถ
ครับ
เฮ้ยผมมีเงินผมสิเหมาไปหมดทั้งสี่ตัวดิ หมอไปเบิ่งลูกมันแล้ว
แม่นอยู่ครับไปไกล
<laughs> มีแต่เลือดลอยไม่ใช่ท้องเนาะ
ครับ
แต่แม่นผมมีเงินนี่ผมเหมาเลยเลยครับนี่ เนี่ยงามๆทั้งสี่ตัวเลยครับ นี่ครับเนี่ยโอ้ย บ่เกินกันบ่เกินกันหลายหกสิบสองกับหกสิบ
แปดครับ
หกสิบแปด
ครับ
สองแม่สุดท้ายเนื้อหนังมังสาที่ครับเนาะอ้าวแดดออกไทยแล้วแดดออกพอดีไปน้อง <laughs> เอาครับบัดนี้ <coughs> จังขอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นทั่วกันจะหาผ้าหาเบิ้งงัวดีๆไปเรื่อยนะครับเนาะ คลิปนี้อนันต์ออนทัวร์กับคุณหมอ
หมอตีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ